หน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์ ห้องเรียนปฐมวัย โดยครูปวีณา กลิ่นจำปา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ วันนี้คุณครูปวีณามีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันค่ะ สนุกกับกุ๋งกิ่ง นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักญาติ ภาพโดยนุชลีรักเดช กุ๋งกิ่งเด็กหญิงแก้มยุ้ย ช่างพูดช่างคุยร่าเริงแจ่มใส ตื่นเช้ากระฉับกระเฉงหยิบชุดเก่งแต่งตัวว่องไว วันนี้กุ๋งกิ่งมีนัด คุณแม่เตรียมจัดผลไม้ชุดใหญ่ กุ๋งกิ่งขึ้นรถเร็วรี่ ออกเดินทางทันทีพ่อขับรถไป ถึงบ้านเรือนไม้ร่มรื่น อากาศสดชื่นท้องฟ้าแจ่มใส กุ๋งกิ่งเหลียวซ้ายแลขวา ปู่จ๋าย่าจ๋าอยู่ไหนอยู่ไหน ก้มกราบคุณปู่คุณย่าแล้วยื่นตะกร้าของฝากมอบให้ หลานรักมาหาทั้งทีปู่ย่ายินดีคุยไปยิ้มไป สวัสดีคุณลุงคุณป้า สวัสดีคุณอากุ๋งกิ่งน้อมไหว้ ทุกคนเอ็นดูกุ๋งกิ่ง น่ารักจริงๆ รู้จักทักทาย คุณป้าสอนหลานปั้นแป้ง กุ๋งกิ่งยิ้มแฉ่งแหมทำง่ายง่าย ช่วยกันทำขนมบัวลอย คุณย่าค่อยๆปรุงน้ำกะทิให้ คุณปู่เดินตามมาหา มามะจะพาไปชมดอกไม้ กุหลาบจำปาจำปี มะลิสารภีหอมดีชื่นใจ ท้ายสวนมีกล้วยกองาม ปู่หันมาถามอยากขี่ม้าไหม คุณปู่ไม่ยอมเฉลย ยืนดูเฉยเฉย เดี๋ยวปู่ทำให้ แอนแอนแอน นี่ม้าก้านกล้วย ขี่เล่นได้ด้วย สนุกอย่าบอกใคร ชวนพี่ก้องลูกของคุณป้ามาเล่นขี่ม้าสนุกกันใหญ่ คุณปู่เห็นหลานสนุกพลอยมีความสุขยิ้มรื่นชื่นใจ เหนื่อยแล้วหยุดพักสักหน่อย กินบัวลอยแสนอร่อยคุณย่าเตรียมไว้ พี่อาป้าลุงปู่ย่า ครอบครัวพร้อมหน้าญาติมิตรชิดใกล้ เที่ยวบ้านคุณปู่แสนสนุก กุ๋งกิ่งมีความสุขแสนประทับใจ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปเที่ยวบ้านเรือนไทยของคุณปู่คุณย่า สนุกหรือเปล่าคะ มีสิ่งต่างๆให้กุ๋งกิ่งทำมากมายเลยใช่ไหมคะ กุ๋งกิ่งได้ทำอะไรบ้างคะวันนี้ ได้เล่นม้าก้านกล้วยกับพี่ก้องใช่ไหมคะ ได้ทำขนมกับคุณป้าคุณย่า ทำขนมอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ขนมบัวลอยนะคะ กุ๋งกิ่งไปเที่ยวบ้านญาติคราวนี้ กุ๋งกิ่งเจอใครบ้างคะเด็กๆ เจอคุณปู่ คุณย่า คุณลุง คุณป้า คุณอา และพี่ก้องใช่ไหมคะ บุคคลที่คุณครูกล่าวถึงเนี่ยนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวภาษาอังกฤษอ่านว่า family เด็กๆพูดตามครูนะคะ family family ครอบครัวค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันครูปวีณาก็ฝากเด็กๆทำใบงานระบายสีภาพครอบครัวของฉัน แล้วเขียนตามรอยปะให้ตรงให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูปวีณาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ